3 ขั้นตอนกลับไปรักษาโควิดที่บ้านเกิดอย่างง่ายละเอียดมาก ข้อมูลจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข และไทยคู่ฟ้านะครับผมก็คือแฟนเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้านั่นเอง วันนี้ครับสำหรับเพื่อนพี่น้องครับ ก็ ที่อยากจะรู้ขั้นตอนนะฮะล่วงหน้านะครับ หรือว่าต้องการรู้ตอนนี้เลยนะฮะคลิปนี้จะให้คุณรู้อย่างแน่นอนครับ การที่รู้ขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยก็คือผมไม่ได้แบบว่าเป็นการแบบบอกให้ทุกท่านเป็นโรคโควิดเลยนะ คือเรารู้กันไว้ก่อน เราเตรียมตัว เราเตรียมการ เราวางแผน เราจะได้รู้ว่าเราต้องทำตัวอย่างไร ถ้าเกิดเราไปพลาดพลั้งเกิดติดโควิดขึ้นมานะครับ จะกลับไปรักษาโควิดที่บ้านเกิดอย่างไร เพราะหลายท่านเนี่ยเดินทางมาทำงานอยู่ต่างจังหวัดมาทำงานในกรุงเทพหรืออยู่กรุงเทพไปทำงานต่างจังหวัด หรือไม่ว่าจะเหตุผลใดก็แล้วแต่ให้คุณจะต้องไปทำงานในต่างถิ่นที่ไม่ใช่บ้านเกิดคุณก็คือในต่างจังหวัด ไม่ได้บ้านเกิดในที่นี้ก็หมายถึงว่าภูมิลำเนาที่ถิ่นเกิดที่อยู่ในใบแจ้งเกิดของคุณนะครับผมหรือว่าอยู่ในทะเบียนบ้านของคุณในที่บ้านเกิดนะครับอันนี้ก็คือตามนั้นเลยครับโอเคเรามาดูกันครับว่า3ขั้นตอนเนี่ยมีอย่างไรบ้างครับ ข้อมูลนี้เนี่ยมาที่จากเพจ Facebook ของไทยคู่ฟ้านะครับซึ่งในมันมีข้อมูลของกรมควบคุมโรคด้วยนะครับ เปิดขั้นตอนครับกับภูมิลำเนารักษาตัวผู้ป่วยโรคโควิด -19 ครับ ท่านใดที่ประสงค์จะเดินทางกลับบ้านนะกับภูมิลำเนาก็คือบ้านเกิดนั่นเองเพื่อเข้ารับการรักษาขอให้ประสานไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือโรงพยาบาลปลายทางก่อนนะครับตรงนี้เขาบอกแบบนี้นะครับ เรามาดูขั้นตอนนะครับนี่คือผมรวบรวมมาให้แล้วเป็น3ขั้นตอนแบบง่ายๆนะฮะ ขั้นตอนที่1ครับเขาบอกว่าคำแนะนำเนี่ยการปฏิบัติตนสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับที่ต้องการกลับภูมิลำเนาเน้นย้ำนะครับ ต้องการกลับภูมิลำเนาก็คือภูมิลำเนาที่ก็คือบ้านเกิดนะฮะ ข้อที่1ครับ ถ้าคุณได้เห็นตรงนี้นะครับนี่คือข้อมูลเห็นไหมครับจากกรมควบคุมโรคเห็นไหมฮะ อันที่1คือการเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทางข้อที่1คือคุณจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทางมีเตรียมอะไรบ้างครับ1เลยคือ คุณต้องโทรประสานศูนย์รับคนกลับบ้านของจังหวัดหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปลายทางที่จะเดินทางกลับครับก็ติดต่อทางสาธารณสุขครับหรือบ้านเกิดของคุณนะครับนี่เขาบอกว่าโทรประสานศูนย์รับคนกลับบ้านของจังหวัดนะครับหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปลายทาง สมมุติว่าตอนนี้คุณอยู่กรุงเทพนะฮะสมมุตินะอยู่กรุงเทพคุณจะกลับไปสมมุติว่าเชียงใหม่นะฮะ จากกรุงเทพเนี่ยจะไปเชียงใหม่ คุณจะต้องโทรหาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะฮะที่จะเดินทางกลับเพื่อที่ เพื่อเป็นการประสานงานและเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทางเพื่อเป็นการถามเขาว่าอย่างไรทำอะไรแบบไหนคือคุณพูดง่ายๆเลยคือคุณจะไปไหนคุณโทรหาสำนักงานสาธารณสุขของที่นั่นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมอยู่สมมติว่าคุณน่ะอยู่กรุงเทพนะใช่ไหม คุณก็โทรไปจะไปเชียงใหม่ก็โทรหาเชียงใหม่อยู่กรุงเทพสมมุติว่าอยู่ นนทบุรี จะไป ไปจังหวัดไหนที่ไปสิงห์บุรีอะไรอย่างเงี้ยคุณก็โทรหาสิงห์บุรีอะไรอย่างงี้ครับสมมุติว่า อยู่ นะฮะ สมมุติว่าอยู่สมมุติว่าไปทำงานต่างจังหวัดสมมุติว่าอยู่ปัตตานีสมมุตินะอยู่ปัตตานีจะมากรุงเทพก็โทรหากรุงเทพอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับ เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวเท่านั้นผู้ขับรถหากไม่เคยติดเชื้อจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานี่นะครับ อันที่2คือต้องเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวเท่านั้นด้วยนะครับเพราะว่าการเดินทางโดยสาธารณะเนี่ยมันคุณติดโควิดไง คุณจะมีโอกาสไปติดคนอื่นด้วยนะครับก็ต้องช่วยเหลือเราก็ต้องช่วยกันนะฮะ ทีนี้ถ้าคุณมารถส่วนตัวแล้วคนที่ไปส่งคุณเนี่ยเขาไม่ติดโควิดเขาต้องใส่แมสตลอดเวลานะครับเพื่อเป็นการป้องกันอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วล่ะเป็น common sense นะครับต่อมาครับเตรียมหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ให้เพียงพอรวมทั้งถุงใส่ขยะส่วนตัว ก็คือแยกของส่วนตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์และก็ขยะส่วนตัวนะฮะขยะที่เป็นของคุณเพราะว่าเวลาคุณสัมผัสอะไรเนี่ยเชื้อมันไปติดที่ตัวเหล่านั้นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้คุณจะต้อง อะไรใช้อะไรทุกอย่างเป็นส่วนตัวหมดนะครับไม่สัมผัสคนรอบตัวครับต่อไปครับ เตรียมยาให้พร้อมทั้งยาบรรเทาอาการป่วยโควิด -19 และยารักษาโรคประจำตัวครับ ก็คือเตรียมยาเกี่ยวกับโควิด -19 และยาโรคประจำตัวคุณมีโรคประจำตัวอะไรพกยาไปด้วยนะครับไม่ว่าจะโรคหัวใจโรคความดันโรคนู่นนี่นั่นของคุณนะครับ นะให้เตรียมไปด้วย ต่อไปจัดเตรียมอาหารและน้ำให้เพียงพอตลอดการเดินทางไม่ควรแวะสถานที่อื่นระหว่างทาง ก็คุณประเมินเลยครับว่าคุณเนี่ยเดินทางระยะทางไหนสมมุติว่าจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยมันก็หลายวันใช่ไหมครับไม่ถึงหลายวันหรอกอาจจะหลายชั่วโมงนะฮะ หลายชั่วโมงเนี่ยคุณจะต้องเตรียมอะไรบ้างอะเช่นเตรียมน้ำเตรียมอะไรครับเอาน้ำมาสัก3แพ็คเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนี้นะครับผมเตรียมไปเยอะๆเตรียมไปเผื่อเอาไว้อาหารก็ต้องเตรียมไปเผื่อและแยกส่วนตัวห้ามสัมผัสผสมกันนะครับคนไม่ติดเชื้อกับคนติดเชื้อห้ามมาสัมผัสกันครับ แล้วก็เตรียมหมายเลขโทรศัพท์หน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือครับกรณีเกิดการเจ็บป่วยหรือเหตุมีฉุกเฉินขณะเดินทางอันนี้เขาก็ให้เบอร์มาแล้ว1669ครับโทรไปได้เลย1669แล้วก็เตรียมผลตรวจโควิด -19 ไปด้วยเพื่อเป็นการยืนยันว่า คุณเนี่ย ติดโควิด -19 และต้องการจะกลับมารักษาที่บ้านเกิดของคุณ อย่างจริงๆนะครับนี่คือข้อที่1ครับคือขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทางครับ ต่อไปข้อที่2ครับข้อที่2คือ นี่นะฮะ การปฏิบัติตนระหว่างเดินทาง อันเมื่อกี้คือก่อนเดินทางอันนี้คือระหว่างเดินทางนะครับระหว่างเดินทางเนี่ยคุณจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะฮะหน้ากากผ้าตลอดการเดินทางก็คือใส่หน้ากากตลอดทางเดินทางตอนนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วครับเวลาคุณไปไหนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาอยู่แล้ว2ต่อมาครับคือการหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้าตาปากจมูกโดยไม่จำเป็นก็คือห้ามแตะต้องอะไรใบหน้าคุณเลย อย่าส่องกระจกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าไม่ส่องกระจกก็อย่าไปจับหน้าแคะขี้ตาอะไรนี่ขยี้ตาไม่ได้ครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์ทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหารนะฮะก็ล้างมือก่อนหลังรับประทานอาหารเข้าห้องน้ำและหลังจากไอจามนะครับเข้าห้องน้ำก็ล้างมือด้วย แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับหลังจากเข้าห้องน้ำแล้วก็ ถ้าคุณไอจามคุณก็ควรล้างมือหรือว่าใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับ ต่อไปครับห้ามแวะพักระหว่างการเดินทางให้ตรงไปยังโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่ได้รับแจ้งไว้เท่านั้นครับในกรณีที่คุณติดต่อแล้วสมมุติว่า อยู่กรุงเทพจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมครับคุณก็ไป เป้าหมายคุณคือไปเชียงใหม่ไปที่ตรงที่คุณโทรนัดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับไปที่นั่นที่เดียวเลยจุดหมายเดียวไม่แวะไม่อะไรที่อื่นเลยนะครับ ต่อไปครับหากจำเป็นต้องใช้ห้องน้ำสาธารณะครับต้องล้างมือก่อนใช้ห้องน้ำและหลังใช้ห้องน้ำเพื่อให้มั่นใจเชื้อโรคที่มือไม่เปื้อนพื้นผิวของห้องน้ำครับก็คือถ้าคุณต้องเข้าห้องน้ำคุณต้องล้างมือก่อนทุกครั้งที่จะก่อนใช้ห้องน้ำหรือหลังใช้ห้องน้ำต้องล้างมือทุกครั้งเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยไปติดปนเปื้อนในพื้นผิวสัมผัสนะครับแล้วก็เปิดหน้าต่างหรือช่องหน้าต่างเพื่อให้มีอากาศหมุนเวียนภายในรถยนต์นะครับ ก็เป็นไปได้ก็เปิดหน้าต่างหรือช่องหน้าต่างเพื่อให้มีอากาศหมุนเวียนภายในรถยนต์ตลอดเวลานะฮะก็ลองเอาแต่ความสะดวกของคุณนะครับแต่ถ้าที่ดีก็คืออันนี้เขาบอกว่าเปิดแบบ เขาไม่ได้บอกว่านานเท่าไหร่ครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็เปิดตลอดทางเลยถ้าไหวนะครับผมก็ต้องอย่างนั้นนะเพราะว่าการที่อากาศมันถ่ายเทเนี่ยโควิดมันก็ตายไปบางตัวมันก็กระจายนะครับอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้ก็คือเป็นแบบธรรมดาของมันนะครับโอเคครับต่อมาข้อที่3ข้อสุดท้ายครับขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3คือ ขั้นตอนเมื่อถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ก็คืออันแรกก็คือแจ้งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่ได้รับประสานเพื่อรับ การรักษาหรือแยกกักนะครับก็คือแยกการกักตัวครับ2ก็คือปฏิบัติตามข้อกำหนดของผู้ดูแลโรงพยาบาลสถานที่แยกกักอย่างเคร่งครัดตรงข้อนี้เนี่ย อันนี้คือ คุณพอคุณเดินทางไปถึงในที่ที่ผมบอกสมมติว่าเรากรุงเทพไปเชียงใหม่สมมติคุณถึงเชียงใหม่ในที่ที่คุณติดต่อเอาไว้แล้วของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ผมบอกไว้นะฮะ พอติดต่อไว้เสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาก็จะบอกวิธีให้คุณปฏิบัติตัวคุณก็ทำตามเขาเขาให้ทำตามอะไรคุณก็ทำตามเขา แล้วก็จะทำอะไรคือต้องปฏิบัติตามเขาอย่างเคร่งครัดตามระเบียบทุกอย่างนะเพื่อทำให้คุณหายแล้วก็กลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับโอเคนะฮะอันนี้ในกรณีที่ท่าน ต้องการกลับไปรักษาที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดของท่านนะครับผมของคุณนะครับโอเค เอาผมสรุปให้อีกทีนึงนะครับ3ขั้นตอนนะฮะเอาแบบไวๆอีกรอบนึงครับขั้นตอนเนี่ยมันจะเป็น3เฟสง่ายๆคือก่อนเดินทางระหว่างเดินทางและก็หลังเดินทางนะครับ ก่อนเดินทางคุณต้องเตรียมที่ผมเล่าให้ฟังตอนแรกครับก็เราย้อนไปดูทั้งหมดเลยนะครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับผมจะไม่พูดซ้ำแล้วนะฮะหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ แต่สำคัญคือต้องโทรนัดเนี่ยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่คุณจะไปอย่างเช่นว่ากรุงเทพคุณจะไปเชียงใหม่คุณต้องโทรหาเชียงใหม่นะครับ2ครับก็คือการปฏิบัติตนระหว่างการเดินทางก็คือต้อง ดูแลรักษาตามนี้นะครับที่ผมบอกไปแล้วแล้วก็3ก็คือถึงเดินทางถึงก็ปฏิบัติตาม แพทย์หรือว่าโรงพยาบาลที่เขารับดูแลคุณนะครับแล้วก็กักการแยกกักการปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงพยาบาลนั้นอย่างเคร่งครัดนั่นเองครับและนี่คือ3ขั้นตอนไปรักษาโควิด -19 นะครับผมที่บ้านเกิดของคุณภูมิลำเนาของคุณนั่นเองครับ ถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมพิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือว่าคุณลองทำขั้นตอนนี้แล้วนะฮะมีติดอะไรนะครับเล่าให้ผมฟังหน่อยครับสำหรับวันนี้ ผมอยากฟังเรื่องราวของคุณทุกคนนะครับและผมขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผมมาตลอดวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ